สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้ก็มาเจอกับทุกคนในบรรยากาศที่ร้อนเหลือเกินไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้าหน้าหนาวนะฮะหมอกมันลงจัดในช่วงดึกๆก็จริงนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณ 5:20 น.เนี่ยแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยแล้วผมก็ตัวเหนียวไปตลอดเลย <laughs> มันอบอ้าวดีจริงๆเนาะเอาทุกคนครับวันนี้หยิบยกเรื่องราวของ Williams นะครับหยิบยกเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อัลบอนหรือว่าน้องเล็กของเราเราจะโฟกัสไปที่ประเด็นนะครับความเรียกว่าน่าผิดหวังที่เกิดขึ้นกับเกมการแข่งขันล่าสุดในบราซิล ผมเองหรือเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะคาดหวังไปต่างๆนานานะฮะว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยว่า ในตอนนี้สถานการณ์ของอัลบอน ถ้าในฐานะของประเภทนักแข่งคะแนนเนี่ย โอเคแล้วฮะก็คงจะ <coughs> อาจจะตามคันที่อยู่ข้างหน้าไม่ทันหรอกแต่คันที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็คงจะตามไม่ทันเหมือนกันแต่เราก็อยากจะให้น้องเนี่ยเก็บคะแนนกันไปรัวๆหน่อยมันจะได้อันดับที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับคือขอให้เก็บคะแนนให้ได้ใน3 race จากนี้ไปหมายถึงว่าก่อนที่จะแข่งขันที่บราซิลนะ แต่ในประเภททีมเนี่ยนะครับมันก็น่าหวาดเสียวแทนอยู่เพราะว่าทีมที่ไล่มาเนี่ยก็คือมี2ทีมนะครับในตอนนั้นที่คะแนนเท่ากันคืออัลฟา ทารี่แล้วก็อัลฟาโรมิโอเนี่ยไล่กันมาแล้วเราได้เห็นนะฮะว่าอัลบอนเองออกสตาร์ทใน grid ที่ 13 ด้วย character สนามด้วยอะไรต่างๆน่าจะใช้ความเก๋าเนี่ย อาจจะมีโอกาสได้แย่งคะแนนผมรู้สึกไปแบบนั้นนะครับคุยกับเพื่อนๆไปในแบบนั้นแต่ใครจะไปคิดนะฮะว่าเกมมันจะออกมาแค่ เรียกว่ารอบแรกเองฮะ เกมออกมาแบบนั้นมันส่งผลทำให้ เกิดดราม่าหลายหลายอย่างนะครับก็คือดราม่าที่ว่าไม่ใช่มองแต่อัลบอนเนี่ยออกจากการแข่งขันไปอย่างเดียวนะ แต่มันส่งผลเรื่องของธงแดงมาปุ๊บได้รับผลกระทบจากนักแข่งหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้ปะทะกันโดยตรงเนี่ยแต่ก็ได้รับผลกระทบ นะฮะวันนี้อัลบอนออกมาบอกนะครับว่า เขาก็รู้สึกเสียดายตรงที่ว่าทำไมมันจะต้องมาเกิดกับสนามที่เขาออกสตาร์ทได้ดี อัลบอนเนี่ยเท้าความให้ฟังนะฮะว่า3สนาม3 race ที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาออกตัวได้ดีเขาเริ่มต้นได้ดีครับตั้งแต่เม็กซิโกนู่น แล้วก็รอบ sprint ใน วันเสาร์แม้ว่าจะไม่มีแต้มนะครับแต่ผลงานของอัลบอนเขาพอใจครับเขาพอใจ แล้วก็ ใน main race ในวันอาทิตย์ อันนี้ก็คือ3 race ซ้อนกันนะครับที่ออกตัวได้ดีแต่มันตรงกันข้ามกับที่เม็กซิโกฮะเม็กซิโกนั้นได้แต้มได้คะแนน แต่ในที่นี่0แต้มนะครับรับไข่ต้ม1ฟองกลับบ้านไป นะ ก็นะครับมองเห็นช่องทางโอกาสตั้งแต่ตอนแรกถึงได้มีความมั่นใจในตัวเองนะครับอัลบอนบอกว่า เขารู้สึกว่าในตอนนั้นเนี่ยนักแข่ง2นักแข่งจากทีม Haas ก็คือ เควินแมกนูเซนนะครับแล้วก็นิโก้ฮาวเคนเบิร์กเนี่ยช้ามาก ช้ามากครับ แล้วเขาคิดนะฮะว่า ถ้าเกิดว่า2คนนี้น่าจะเป็นคนกำหนดนะฮะว่าการจราจรมันจะติดขัดไม่ติดขัดเนี่ยมันจะต้องมาติดอยู่ที่2คนนี้แหละ อัลบอนก็เลยวางแผนในตอนนั้นไม่ว่า ยังไงเขาจะต้องรีบขึ้นนะฮะรีบขึ้นพวกนี้ให้ได้เร็ว นะฮะคือยอมรับครับว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีแต้มหรือว่าจบ top 10หรอกในตอนนั้นนะ เพราะว่าถูกถามมาว่าคุณคิดว่าคุณจะจบ top 10ได้ไหมบอกอัลบอนบอกผมไม่รู้ในตอนนั้นแต่ผมรู้แต่ว่าถ้าผ่าน2คนนี้ได้ นั่นหมายความว่าคุณจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงกับการจราจรแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะวางแผน มีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากมายใน race การแข่งขันนะครับ มันถูกต้องนะมันถูกต้องฮะ คือถ้ามองย้อนกลับไปดูเนี่ยฮะผมก็พยายามจะดูช็อตนี้หลายครั้งเนี่ยก็คือช้าจริงๆครับ ทีม Haas เนี่ย ช้า อาจจะช้าในเมื่อเทียบกับทีมอื่นหรือเปล่านะครับแต่เทียบกับผลงานตัวเองเขาอาจจะพอใจไม่พอใจยังไงแต่ อัลบอนมองว่าช้า ทีนี้เขาก็เลยพุ่งขึ้นมาฝั่งขวาตรงนี้ใช่ไหมฮะพื้นที่ที่มีในฝั่งขวาเนี่ย แต่ในจังหวะนั้น เขาก็ต้องไปเบียดกับฮาวเคนเบิร์ก แต่ฮาวเคนเบิร์กไม่ได้ผิดนะฮะ ถ้าย้อนไปดูเนี่ยฮาวเคนเบิร์กก็โดนเบียดมาอีกทีนึง โดนเพื่อนร่วมทีมเควินแมกนูเซ่นเนี่ยเบียดมาอีกทีนึงฮะ เลยทำให้ฮาวเคนเบิร์กไม่มีพื้นที่ที่จะไปทางด้านฝั่งซ้าย ก็เลยจำเป็นที่จะแบบว่าจะต้องแบบว่าเบี่ยงมาขวานิดนึงทีนี้ มันก็ไปสะกิดกับอัลบอน รถก็เลยแบบว่าเสียการทรงตัวไปในช่วงนั้น เห็นไหมว่าผลกระทบมันมาจาก Haas เขาเบียดกันเอง Haas เขาเบียดกันเองแล้วอัลบอนจะไป เบียดกับใครฮะ จะไปเบียดกับกำแพงหรือมันไม่มีที่ไปแล้ว ขวามือเป็นกำแพงนะฮะ รถหมุนปุ๊บก็ กระทบกันปุ๊บก็กลายเป็นอัลบอนกับเควินแมกนูเซนนะครับที่ออกจากการแข่งขันไปในทันทีเลย โอ้รถนี่พังยับครับ ชิ้นส่วนรถกระจายล้อนี่ลอยริ้วเลย แต่รถของฮาวเคนเบิร์กนั้น ก็ มีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่เจ้าตัวก็เข้า pit ไปช่วงนั้นมันก็ตีธงแดงไปก็ระยะหนึ่งอ่ะ ก็เลยมีเวลาได้ซ่อมได้อะไรกันทันแต่ในกรณีของ แมกนูเซนและก็กรณีของอัลบอนเนี่ยอันนี้ retire ไปเลยนะครับไม่จบการแข่งขันประมาณนั้นแต่ผลกระทบที่ว่าก็คือมันไปกระทบ นักแข่งที่ผมเชื่อว่าก็มีคนที่รอลุ้นรอเชียร์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แดเนียลริก ก่อนหน้านี้หลังจาก เจ็บไปนะครับมือบาดเจ็บไปเนี่ยกลับมาดีนะดีมีแต้มมีอะไรแหละเนี่ยนะครับไป เลยทำให้เหมือน หลายคนเนี่ยนะครับมาลุ้นว่าแดเนียลริกเนี่ยจะเก็บ คะแนนได้หรือเปล่าจะดีกว่าซูโนดาอะไรยังไงไหม แล้วก็ออสการ์พิอาสตรี ที่เรามองนะครับว่าแมคคาเรนเนี่ยก็มาดีทั้งสุดสัปดาห์แหละนะมีโอกาส ก็ทำให้ทั้งแดเนียลริกก็ พิอาสตรีเนี่ยก็นะครับได้รับผลกระทบตรงนั้นก็ต้องไปซ่อมรถซ่อมอะไรไปเห็นไหม งานก็เลยกล่อยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะกล่อยอยู่เหมือนกันแหละผมก็ยอมรับอยู่นะว่าจุดนี้มันเป็นจุด peak ที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกแบบ โอ้โหอยากจะทุบโต๊ะแรงๆนาทีนึงอะไรวะอย่างเงี้ย จากที่ มันกล่อยตั้งแต่ที่ชาวเลอแคลร์รถมีปัญหาแล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนๆเฟอร์รารี่ก็แบบโอ้โหเอาแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เอาไม่เป็นไรวะ มาเชียร์อัลบอนก็ได้ ถ้าเลอแคลร์จะเป็นอะไรไปงั้นก็ปล่อยไป มาเชียร์อัลบอนเพราะเชียร์อัลบอนหายใจยังไม่กี่ทีนะครับไม่กี่อึดใจเลยไปซะแล้ว <laughs> แล้วก็อยากจะมาเชียร์แดเนียลริกอยากจะมาเชียร์ออสการ์ปิอาสตรีเอ้านะครับพ่วงกันไปเป็นร่างแหกันเลย แต่เรื่องนี้มีคนไปถาม นิโก้ฮาวเคนเบิร์กว่ายังไงบ้างนะครับฮาวเคนเบิร์กก็กล่าวติดตลกนะ ก็ยังอารมณ์ดีอยู่บอกว่า เนี่ยผมรู้สึกว่าพวกเหมือนเขาเนี่ยเป็นเหมือนสาวนะฮะหรือว่าเป็นเหมือนคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วไอ้สองคนนั้นเนี่ยแบบเหมือนจะเข้ามาหาผมนะแต่อยู่ๆแล้วเขาเข้ามาจูบกัน <laughs> แล้วเขาก็ออกไปแล้วผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเขาจูบกันเสร็จแล้วเขาไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วล่ะเขาก็ออกไป <laughs> แต่นะครับฮาวเคนเบิร์กยังบอกนะว่าในตรงนั้นเนี่ย เขาก็มองว่าเขาก็วิ่งคู่มากับอัลบอนเนี่ยนะครับแต่เขาก็เห็นเพื่อนร่วมทีมก็คือ เควินแมกนูเซนเนี่ยเรียกว่าพุ่งขึ้นมา แต่พุ่งมาแรงเกินไปนะครับพุ่งมาแรงเกินไปหน่อย อันนี้ผมเดาใจฮาวเคนเบิร์กออกนะว่าเขาก็รู้อยู่เต็มประดาเลยฮะว่าต้นเหตุก็คือมาจาก teammate เขา แต่อยู่ทีมเดียวกันมันจะไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ย เคแม็กนายไม่น่ามาแบบแปลงขนาดนี้เลยขับนายขับเสี่ยงเกินไปว่านายรีบไปไหนวะเพิ่งโค้งแรกเองอะไรอย่างนี้คือจะไปบอกแบบนี้มันก็ไม่ได้ไงฮะอาจจะบอกแบบ soft ๆว่า ก็ รู้ว่าฮาวเคนเบิร์กรู้ว่าแมกนูเซนเนี่ยแบบว่าพุ่งขึ้นมาแต่พุ่งมาแรงไปหน่อย ในจังหวะนั้น นะครับก็เพราะว่ามันจะเป็นโค้งซ้ายไงฮะ มันจะเป็นโค้งซ้ายแล้วเขาคิดว่ามันก็น่าจะ ได้เปรียบไงพอออกมาเหลี่ยมในใช่ไหมฮะแต่อัลบอนเนี่ยจะโอบ ไปข้างนอกแล้วก็จะปัดเข้านะครับปัดเข้าซ้ายแต่ถ้าโดยตรงนี้ก็คือแมกนูเซนอาจจะมั่นใจนะครับมั่นใจตัวเองว่า เขามาในด้านในเขาน่าจะได้เปรียบซึ่งฮาวเคเบิร์กก็เสียดายตรงที่ว่ายาง soft ครับ เขาคิดว่ารถของ Haas ของเขาเนี่ยในสุดสัปดาห์นี้มันไปได้ดีกับยางอ่อนนะครับยาง soft เนี่ย แต่น่าเสียดายที่เป็นยาง soft ก็ไม่เหลือนะฮะก็เข้าไปซ่อมเข้าไปอะไรสุดท้ายก็ผลงานก็ตามที่เห็นนะครับก็เลยต้องรั้งบ๊วยกันต่อไปในขณะที่เควินแมกนูเซนก็อาจจะไม่ได้ออกมายอมรับอะไรมากมายนะครับคือเหมือนประมาณว่า ถึงไม่ได้เอ่ยปากยอมรับอะไรแต่เขาบอกว่าอะไรนะเขาโยนไปว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ อย่างผมเนี่ยผมก็โหม่งกำแพงทั้งสองครั้งนะเนี่ยแต่ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของผมเลย มันอะไรในการแข่งขันอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนั่นแหละอะไรอย่างนี้ไงเขาก็บอกไปอย่างนี้นะครับสำหรับ แมกนูเซน แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเสียดายนะเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้ผมรู้ว่ายาง soft เนี่ยมันไปได้ดีกับรถของพวกเรามากๆเลย แล้วผมคิดว่าจังหวะที่พุ่งขึ้นมาในตอนนั้นเนี่ย ก็คือยางมันน่าจะเอาอยู่มันน่าจะได้ไงมีความมั่นใจแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีลุ้นประมาณนั้นนะครับ แต่ใดๆแล้วก็ตามนั่นแหละฮะว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ก็จริง นะแต่เราได้เห็นเราก็รู้สึกเจ็บใจแทนตรงที่ว่าอ้อผมลืมไปอย่างหนึ่ง Albon ไปบอกนะครับไปบอกว่า สงสัยเขาจะดูวิดีโอย้อนหลังไง นะฮะ บอกว่าเนี่ยทีม Haas เนี่ยเขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้มองเขามองไม่เห็นด้านซ้ายเลยฮะ เหมือนเขาตาบอดก็เลยสักอย่างหนึ่งเหมือนเขามองไม่เห็นอะไรทำนองนั้นนะครับ พวกเรามองเข้าไปทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าพื้นที่เนี่ยกว้างเบ้อเริ่มเลยนะครับรถ10 ล้อ2 คันยังผ่านได้มั้ง <laughs> แต่ไม่ไปกันฮะไม่ไปทำไมถึงเบียดมาแบบนี้อะไรอย่างงี้ไง มันก็น่าเห็นใจนะฮะน่าเห็นใจแหละก็เข้าใจนะครับว่ามันไม่ได้มีบทลงโทษไม่ได้มีอะไรเอ๊ะหรือว่ามีอยู่ นะฮะ ไม่ได้มีอะไรตรงนั้นออกมาเนี่ย แต่ก็น่าเห็นใจ Albon นะครับเพราะว่าส่วนต่างในตอนนี้มัน6 แต้มเองไง ประเภททีมเนี่ย6 แต้ม ถ้าเกิดว่าประเภทนักแข่งเนี่ยยูกิโอเคยังห่างอยู่ผมว่ายูกิไม่น่าจะทันครับไม่น่าทัน แต่มันเสียดายไง มันเสียดายนะครับคือมันมีไม่กี่ครั้งหรอกครับที่ Albon จะออกสตาร์ทได้แบบได้อย่างน่าลุ้นนะ มีไม่กี่ครั้งแล้วผมมองว่าในที่นี่เนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของอุณหภูมิยางสักเท่าไหร่ คือปกติเนี่ยนะครับยางของ Williams เนี่ยผมว่ามัน sensitive นะ sensitive ฮะมันทำให้แผนมันหลุดไป มันทำให้ จะต้องแบบว่าขับยังไงทำให้แบบว่ามัน nurse ยางได้ดีที่สุดมันก็โอเคคุณ nurse ยางได้แต่ความเร็วคุณก็ตกไปอย่างเงี้ยมันหลายครั้งหลายคราวไม่สามารถจะใส่สุดได้เท่าไหร่เพราะว่ายางมัน sensitive มากอะไรอย่างงี้ไง แต่นี่เราได้เห็นนะครับว่าที่นี่แม้ว่าอุณหภูมิจะสูงในช่วงแรกแต่มันก็ drop ลงไปแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะลุยกันได้อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเสียดายแทนอยู่เหมือนกันนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้แหละ ดังนั้นก็ตอนนี้6แต้มเนี่ยนะครับ ตอนนี้คงมีแค่อัลฟาเทารี่นะครับที่จะมาทำอะไรได้นะ เราได้เห็นนะฮะว่ายูกิซูโนดะก็ผลงานดีต่อเนื่อง รวมทั้งแดเนียลริกก็ผลงานดีต่อเนื่องคือถ้าไม่เกิดผลกระทบตรงนี้เนี่ย เลยคิดว่าการกลับมาคราวนี้นะครับของแดเนียลริกเนี่ยอาจจะเรียกว่าได้ข้อมูล นะฮะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์คือครั้งหนึ่งผมจำได้เขาเคยบอกนะว่า ถ้า เก็บข้อมูลถ้าใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนนะเก็บข้อมูลได้ดีเนี่ยมันก็ดีทั้งหมดโดยรวมกับทีมไง มันจะทำให้เอา setting นี้นะครับไปอ้างอิงไปอะไรกันได้ใช่ไหมล่ะดังนั้นสังเกตดูเนี่ยว่าตั้งแต่ดานิเอลริกกลับมาเนี่ยเหมือนยูกิก็ดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย ข้อมูลอาจจะกว้างขึ้นไงฮะใช่ปะเพราะว่าตอนที่เอาเรียมมาขับแทนเนี่ยเขาก็เป็นเด็กใหม่คืออย่าไปหวังเรื่องนั้นเลยครับว่าเขาจะมาเก็บข้อมูลเก็บอะไรช่วยได้เยอะมันก็ต้องเอาพวกที่ แบบเป็นนักแข่ง full-time แบบแดเนียลริกอยู่แล้วใช่ปะ ดังนั้นก็นี่แหละครับ6แต้มกับอีก2สนามเนี่ยโอ้โหนะ2สนาม <laughs> ไหวไหมฮะไหวไหมเพื่อนครับลองคุยกันหน่อยดิคิดว่ายันไหวไหม ผมมองว่าประเภทนักแข่งไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงแต่ผมห่วงประเภททีมครับ6แต้มนี่นะ แต่ใดๆแล้วก็ตามลาสเวกัสเนี่ยรู้สึก ก็เข้าทาง Williams อยู่นะฮะ ก็มันเข้าทางแบบนี้แหละ <laughs> อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ไงฮะมันมาเกิดขึ้นกับตอนที่คิดว่าเข้าทางอ่ะ มาเกิดขึ้นกับตอนที่เฮ้ยเราออกตัวได้ดีว่ะ เราสตาร์ทได้ดีว่ะอย่างเงี้ย ก็มาในแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะมองอีกมุมนึงแต่ผมเข้าใจนะครับว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุหรอกใช่ไหมล่ะ ถ้ามองอีกมุมนึงก็ ถ้าสมมติคิดที่ขำๆย้อนกลับไปนะ Albon เนี่ยหลุดออกไปแล้วทีนี้แดเนียลริกไม่ได้อยู่ในผลกระทบตรงนี้ ผมว่าเผลอๆเนี่ยคะแนนเนี่ยอาจจะถูกตามตั้งแต่ ที่นี่แล้วฮะที่บราซิลแล้วเพื่อนๆว่าไหม เผลอๆอาจจะมีแต้มกันทั้งสองคนนะครับอัลฟาเตารี่เนี่ยใช่ป่ะ อาจจะไม่ได้ส่วนต่าง6แต้ม มันคล้ายๆว่ามีเคราะห์ซ้ำนะฮะแต่กรรมก็ไม่ซัดเท่าไหร่ เพราะว่าคู่แข่งคนสำคัญก็ได้รับผลกระทบตรงนั้นย้ำนะครับว่า เราแค่พูดกันในเกมนะครับเป็นไปได้เราก็ไม่อยากให้ใครที่จะมาล้มมาบาดเจ็บมาอุบัติเหตุอะไรหรอกเพราะว่าช็อตที่เกิดอุบัติเหตุทุกคนได้เห็นนะมันหวาดเสียวนะครับรถนี่พังนะครับชิ้นส่วนกระจายล้อลอยกระเด็นลิ่วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช็อตที่หวาดเสียวอยู่เหมือนกันครับทุกคนอ่ะนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่านะครับสำหรับตอนนี้อเล็กซานเดอร์ Albon สำหรับ Williams ของเขานะครับที่ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ2สนามท้ายฤดูกาลเนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะรั้งอันดับ7ได้ในประเภททีมเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าอันดับที่13ของ Albon ในตอนนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกกับรถกับอะไรต่างๆที่เป็นอยู่ในตอนนี้ครับทุกคนลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในวันที่อากาศจะร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาวเนี่ยเสี่ยงต่อการไม่สบายเป็นอย่างยิ่งลาไปก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ